สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับก็ผมแซม ตันสกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงศรีฟินโนเวทแล้วก็ผู้ช่วยกรรมการจัดการใหญ่ธนาคารกรุงศรี วันนี้ผมอยากจะถอดเคล็ดลับนะครับสำหรับการเป็น game changer สำหรับสตาร์ทอัพไทย ถ้าวันนี้อยากจะฝันว่าเป็นยูนิคอร์นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมแล้ว <coughs> ผมเองแล้วเนี่ยผมอยู่วงการธนาคารมากว่า 20 ปี นะครับ อยู่ธนาคารกรุงศรีก็ 10 กว่าปีเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ อยู่ในวงการ Innovation กับ FinTech ก็เกือบ 10 ปี และที่สำคัญผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้สโมสรลิเวอร์พูล <coughs> หลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวอะไรกันกับสตาร์ทอัพ ผมบอกได้เลยครับ <coughs> การที่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ คุณต้องมีความอดทน นะฮะนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะผมเคยอดทนมาแล้ว 30 ปีกว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ แถมก็เป็นแชมป์ตอนที่ช่วงโควิด ไม่ได้มีการฉลอง ไม่ต่างอะไรกับคนทำสตาร์ทอัพหรือคนทำอินโนเวชันครับ เพราะว่าปกติแล้วคนที่ทำสตาร์ทอัพอินโนเวชันมักจะต้องล้มลุกคลุกคลาน ไม่มีอะไรซื้อมาด้วยความสำเร็จ <coughs> ยกเว้นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเขาก็ไปได้รวดเร็ว แต่ <coughs> สำหรับคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลก็คงรู้ดี การจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมันใช้ระยะเวลา เช่นเดียวกันกับคนที่ทำเรื่องของสตาร์ทอัพก็ต้องใช้ระยะเวลาเช่นเดียวกัน เราเองกรุงศรีฟินโนเวทนะครับ จริงๆ เปิดมาแล้ว 7 ปี เราเป็น Corporate Venture Capital เจ้าเดียวในเมืองไทยที่ทำครบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องลงทุน เรื่อง strategic partnership เอาสตาร์ทอัพมาต่อยอดกับธุรกิจของธนาคารและลูกค้าธนาคาร เราทำโรงเรียนสอนสตาร์ทอัพ ใน 7 ปีที่ผ่านมาเราลงทุนไปแล้ว 23 กิจการ ใน 23 กิจการหลังนี้เรามีถึง 3 กิจการที่เป็นยูนิคอร์นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Grab Flash Express ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพยูนิคอร์นเจ้าแรกของเมืองไทย หรือกระทั่งล่าสุดก็คือ Klook หลายคนคงใช้ Klook อยู่เป็น Travel Destination จากฮ่องกง 6 กิจการกำลังเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย วันนี้เราเห็นชัดเจน หน้าตาคนเป็นยูนิคอร์นจะหน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตา CEO ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ หน้าตาเป็นอย่างไร เราเห็นภาพที่ชัดเจน เพราะว่าวันนี้เองเราก็ลงธุรกิจสตาร์ทอัพและในกองทุนล่าสุดที่เราทำมาก็ลงธุรกิจที่เป็นซีรีส์ A ขึ้นไป แต่จริง ๆ แล้วปัญหามันเกิดขึ้น ปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้ 2-3 ปีที่ผ่านมา ผมเริ่มจะเห็นสตาร์ทอัพที่จะให้เริ่มลงทุนในระดับซีรีส์ A ซีรีส์ A ก็คือเป็นสตาร์ทอัพที่เริ่มมีความพร้อมที่จะให้ลงทุนเริ่มหายากและเริ่มไม่ค่อยมี นั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าปัญหาสำหรับประเทศไทยอย่างรุนแรง วันนี้ เรากำลังจัดตั้งกองทุนใหม่ เพื่อที่จะเตรียมตัวลงทุนสตาร์ทอัพที่ค้างกันอยู่ ที่เราเรียกว่า early stage startup ค้างกันอยู่สตาร์ทอัพในกลุ่มเหล่านี้ มากมาย วันนี้เราจะต้องจัดตั้งทั้งสตาร์ทอัพที่ดีนะครับ ลงทุนให้กับเขา ไม่ต้องเยอะ แต่เริ่มให้ลงทุนกับเขา และก็สร้างโรงเรียนดีๆ ให้กับเขา นี่คือสิ่งที่เราเกิดเห็นและขึ้นมานะครับ ต่อมานี่คืออย่างแรกที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยน วันนี้ผมอยู่ใน comfort zone ผมสบายมาก สตาร์ทอัพโตมา Series A แล้วก็เดินมาคุยกับผมบอกว่าอยากจะให้ลงทุน ผมบอกว่าเล่นตัวได้ ตัวนี้ดี ตัวนี้ไม่ดี แต่ผมสังเกตแล้วถ้าอีก 2-3 ปี ผมยังเล่นตัวอยู่แบบนี้ ผมจะไม่มีอะไรสตาร์ทอัพไทยให้ลงทุน และผมคงจะไม่มีความรู้สึกดี ถ้าวันนี้ผมต้องวิ่งไปลงทุนสตาร์ทอัพในเวียดนามในอินโดนีเซีย และไม่เคยมีความรู้สึกที่จะประกาศได้เลยว่าสตาร์ทอัพเหล่านี้เป็นสตาร์ทอัพที่เราลงทุนตั้งแต่แรกและเกิดขึ้น เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องออกจาก comfort zone จะต้องเป็น game changer คนหนึ่งที่จะต้องมาเริ่มลงทุน วันนี้แทบจะไม่มี venture capital ในเมืองไทยเลย ที่ลงสตาร์ทอัพในเขาเรียกว่าใน early stage นั่นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งในประเทศไทย อย่างที่สอง นอกจากสิ่งที่เราจะต้อง change อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ change ในเรื่องของกองกำลังการทำสตาร์ทอัพ เมื่อพูดถึงกองกำลังการทำสตาร์ทอัพที่ดี มันก็หมายถึงกลุ่มที่เป็นโปรแกรมเมอร์ IT Developer วันนี้น่าเป็นห่วงครับ ประเทศไทยทั้งประเทศ มีกองกำลังทำ Developer ไม่ถึง 50,000 คน นี่คือตัวเลขแบบสวยหรูนะครับ วันนี้อาจจะออกไปทำอย่างอื่นแล้วก็ตาม เราไปดูเพื่อนข้างบ้านเราครับ เวียดนามมีมากกว่าครึ่งล้าน500,000 คน วันนี้ที่เวียดนามอยากจะคิดทำสตาร์ทอัพอะไรขึ้นมาทำได้เลย มองซ้ายมองขวา ไอ้คนนี้ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ คนนี้ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ มีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างในเวียดนามครับชื่อ FPT มีโปรแกรมเมอร์มากกว่า 40,000 คนในบริษัทเดียว ยิ่งกว่าโรงงานทอผ้าซะอีก อันนี้สิ่งที่เราเห็นแล้วเกิดขึ้น แล้วว่าวันนี้สตาร์ทอัพไทยคิดได้ครับ คิดแต่ไม่มีคนทำมันก็เหมือนกับไม่ได้ทำอะไรออกมา ไม่ได้ execute อะไรออกมา นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับสตาร์ทอัพในประเทศไทย จะดีกว่านี้ไหม ถ้าวันนี้เราคิดได้ ผมเชื่อมั่นครับ คนไทยเราเก่งในเรื่องธุรกิจ คนไทยมีหัวทั้งเรื่อง creativity มีหัวทั้งเรื่อง business ที่ดี เราคิดได้เวียดนามทำเราคิดได้จีนทำเราคิดได้เพื่อนบ้านเราทำก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ เหตุผลเหล่านี้ผมไม่ได้คิดมาลอยๆเอง แต่มันเกิดจากสิ่งที่ผมเห็น ถ้าพี่จำได้ครับสตาร์ทอัพที่เราเป็นยูนิคอร์นตัวหนึ่งของประเทศไทยชื่อว่า Flash Express Flash ทุกคนคงรู้จักคมสันลีเป็นอย่างดี CEO ซึ่งมีความกล้าเปลี่ยนเกมทำให้ประเทศไทยวันนี้ส่งของในราคาที่ไม่ถึง 20 บาทก็ส่งได้ จากที่เคยเกิดเป็น 80 50 แล้วเหลือ 20 บาท เพราะเขาเห็นว่าที่เมืองจีน ตั้งแต่เกาะเหนือยันก็แต่บนเหนือยันใต้ ใหญ่ประเทศใหญ่ขนาดนั้น สามารถส่งของในราคาไม่ถึง 20 บาทได้ แล้ววันนี้ประเทศไทยจะทำได้หรือไม่ คมสันลีไม่ใช่พระเอกคนเดียว คมสันลียังมีตัวละครลับที่เป็น CTO ของเขาที่ชื่อว่าเหวยเจีย เหวยเจียคนนี้เป็นชาวจีน อดีตพนักงานของ Ant Financial หรือ Alipay คมสันลีไปลากมาเลยครับ ด้วยอาศัย connection จากภรรยานะครับ ซึ่งมี connection อยู่ที่ Ant Financial เป็น HR เก่า ไปลากมา แล้วก็บอกว่าคมสันลีก็มาบอกชัดเจนครับ ถ้าผมใช้โปรแกรมเมอร์เมืองไทย วันนี้ Flash ก็ยังไม่ได้เป็นยูนิคอร์น ทุกวันนี้ศูนย์ Developer หรือศูนย์โปรแกรมเมอร์ของ Flash ทั้งหมดอยู่ที่ปักกิ่ง และมีพนักงานกว่า 400 คน แต่วันนี้ Flash Express ประกาศแล้วว่านี่คือสตาร์ทอัพไทย ที่สามารถไปสู่ภูมิภาค วันนี้ Flash มีพนักงาน 50,000 คน 3 ประเทศ ประเทศไทยอย่างเดียว 35,000 คน และมีในมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และประเทศลาว รวมกันแล้วกว่า 50,000 คน นี่คือสิ่งที่เราเห็นบอกว่าจำเป็นหรือไม่ ถ้าวันนี้เรายังจะยึดติดกับคำว่าทุกอย่างต้อง made in Thailand มันไม่จำเป็นแล้ววันนี้เรามองเราเป็นอาเซียน ไม่ต่างครับ หลายๆ คนบอกอยากเห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก แต่ถ้าเรายังใช้ผู้เล่นที่คุณสมบัติยังเป็นแบบนี้อยู่ มันก็คงยากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นไปได้ ถ้าเราสามารถจะประกอบร่าง แล้วสามารถนำให้สตาร์ทอัพไทยสามารถเติบโตไปในระดับโลกได้ ผมขอแค่ระดับอาเซียน แค่นี้ก็เจ๋งพอแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ ทั้งหมดทั้งปวง ถ้าวันนี้เราแก้สองอย่าง สิ่งที่ผมเห็นวันนี้คือผมเริ่มไปลงทุนในเวียดนาม ผมเริ่มที่จะเห็นในเรื่องของโปรแกรมเมอร์ที่เกิดขึ้น และพยายามจะเอามาต่อร่างกับสตาร์ทอัพไทย เพื่อที่ทำให้สตาร์ทอัพไทยนั้นเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งสองอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นเพราะว่าวันนี้เราไม่อยากน้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้าน ถ้าวันนี้ถ้าหลาย ๆ คนเห็นในประเทศอินโดนีเซียเอง อินโดนีเซียเองนักศึกษาจบใหม่ในอินโดนีเซียทั้งหมดครับ มากกว่าร้อยละ 80 อยากจะทำงานกับบริษัทที่เป็น local unicorn ของอินโดนีเซีย ไม่ว่าจะเป็น Tokopedia นะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ อัน Gojek เป็นต้นนะครับ Traveloka หลาย ๆ คนก็คงได้ยินชื่อกันมา วันนี้นักศึกษาใหม่อยากจบมาแล้วก็ทำงานที่นี่ วันนี้เรายังไม่เห็นเลยครับ นักศึกษาจบใหม่ที่เมืองไทยแล้วบอกว่าวันนี้ฉันอยากจะทำงานกับ local unicorn นะครับไม่ว่าทั้ง Flash หรือ Bitkub อีกหลายตัว LINE MAN วงใน วันนี้เราอยากเห็นในข้อที่ 1 วันนี้เราอยากเห็นอย่างที่สองก็คือว่าถ้าเราเห็น Top 10 ใหญ่บริษัทที่มีมูลค่าใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา 8 ใน 10 บริษัท เป็นบริษัทสตาร์ทอัพหรือ Tech Company ไม่ว่าจะเป็น Meta Facebook Alphabet Google Amazon หรือ eBay เป็นต้น เหล่านี้คือคนที่ขับเคลื่อนประเทศ และวันหนึ่งเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาก็คือสตาร์ทอัพมาก่อน และจะดีกว่านี้ไหม ถ้าวันนี้ขอให้อย่างน้อยสัก 3-4 บริษัท ที่เป็น top 10 เหล่านั้นเป็น tech company ของคนไทยเป็นสตาร์ทอัพไทย วันนี้เราเห็นแฟลชจ้างคนในเมืองไทย 35,000 คน แล้วถ้าเราเห็นมีสัก 10 แฟลช มี 10 คมสัน มี 10 ท็อปจิรายุส มี 10 คุณยอดวงใน ประเทศไทยจะโตไปกว่านี้ไหม เราจะมีการจ้างงานเป็นล้านล้านคนจากสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะครับเพราะวันนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่หยุดอยู่ที่ 23 สตาร์ทอัพ ปีหน้าเราตั้งใจจะลงทุนทั้งในกิจการที่สตาร์ทอัพเล็ก และก็สตาร์ทอัพใหญ่อีกประมาณกว่า 20 กว่าสตาร์ทอัพ เราตั้งใจจริง ๆ ว่าวันหนึ่งถ้าเราสามารถลงทุนได้เหมือนอย่างกับ SoftBank ได้เป็น100บริษัท เราสามารถจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย และก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะได้เป็นประเทศไทย 4.0 หรือ 5.0 ออกไปโม้กับชาวบ้านอย่างแท้จริง เดินออกไปในตลาดที่สิงคโปร์ อินโด แล้วเราก็บอกว่าประเทศไทยเราถูกขับเคลื่อนด้วยกิจการที่เป็นสตาร์ทอัพและก็กิจการของเทคโนโลยี เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ แล้วก็ช่วยกันภาวนาครับว่าวันหนึ่งประเทศไทยเราจะขับเคลื่อนด้วยกิจการเทคโนโลยีครับ ขอบคุณครับ